นามะช็อกโกแลตทำยังไงไปดูกัน วัตถุดิบมี ดาร์กช็อกโกแลต วิปปิ้งครีม ผงโกโก้ นำดาร์กช็อกโกแลตมาละลายด้วยไฟอ่อน เมื่อดาร์กช็อกโกแลตละลายแล้ว ให้เติมวิปปิ้งครีม คนให้เข้ากัน จากนั้นยกลงจากเตา จากนั้นเทใส่พิมพ์และนำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ สี่ ชั่วโมงจนเซ็ตตัว เมื่อเซ็ตตัวแล้วให้นำมาตัดเป็นชิ้น โรยผงโกโก้ไว้ด้านบนก็จะได้นามะช็อกโกแลตแล้ว